สวัสดีครับ วันนี้ Snooker Society เรามาอยู่กับสองสี่พี่น้องนะครับ คือหนุ่ยกับนก คนไหนหนุ่ยคนไหนนกครับ
หนุ่ยครับสวัสดีครับ
คุณหนุ่ยนะฮะ
ครับผม
เป็นพี่หรือเป็น
เป็นพี่ครับ
แล้วก็น้องชายคุณนก
นกครับเป็นน้อง
สองคนนี้ก็คือ เป็นลูกชายของ
ช่างท้าวครับ
ช่างท้าว ไหนอธิบายว่าช่างท้าวอ่ะ
ช่างท้าวก็
คือคนทำเรื่องเกี่ยวกับโต๊ะสนุก
ใช่ครับก็มีผลงานในเรื่องการทำสีครับ
กี่ปีละ
ทำจริงๆรุ่นปู่รุ่นพ่อผมเป็นรุ่นที่สามนะครับทำ
รุ่นคุณพ่อเป็นรุ่นที่สาม
สนุกเกอร์ รุ่นผมเป็นรุ่นที่สามครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ก็ระดับคุณปู่
ปู่ก็เป็นช่างประเสริฐก็เป็นปู่เป็นพ่อของช่างเท้า
อืมก็ทำไปทั่วประเทศ ทุกวันนี้เป็นอาชีพแบบที่เราทำเป็นที่รู้จักนะ
ใช่ครับ
วันนี้เผอิญมาเจอกันโดยบังเอิญที่
ครับ
โรงงานโอมินคิว
ครับผม
มาทำอะไรเอ่ยวันนี้ครับ
อันนี้ก็มาเปลี่ยนไม้ขาวนะครับ ไม้ขาว
ไม้ขาวคือ
ไม้ขาวคือตัวนี้ครับหัวใจสำคัญในการเด้งเลยนะครับ
ก็คือไม่ได้มาเปลี่ยนผ้าตลาดมาทำเกี่ยวกับชิ่ง
ใช่ครับมาเปลี่ยนไม้ขาวเปลี่ยนยางชิ่งแล้วทำหลุมให้ได้มาตรฐาน ครับผม
ไหนอธิบายเรื่องไม้ขาวก่อนดีครับ
ไม้ขาวก็คือ
ไม้ขาวนี่คือเหมือนไม้แอสเลยไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นไม้สนนอกครับไม้ที่ ตรงแล้วตรงเลยครับไม่บิดไม่อะไรถ้าเราปรับให้มันตรงให้อะไรมันก็จะ ไม่ดิ้นไม่อะไรแล้ว
ทำไมถึงต้องเปลี่ยนไม้ขาว
เพราะว่า อันเก่ามันมันหลวมด้วยครับแล้วมันผุด้วยแล้วก็ไม่ค่อยแน่น
อืม เขาบอกว่าตั้งโต๊ะเห็น หนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยว่าบอกว่าตั้งโต๊ะเนี่ยความสำคัญของไม้ขาวเนี่ยอย่ามองข้าม เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า โต๊ะที่ดีต้อง ต้องได้ฉากอะครับฉากแล้วก็ต้องไม้ขาวต้องแน่น แล้วก็ชิ่งดีมันถึงจะมันได้มาตรฐานในการส่งของชิ่งอะครับบางทีเจอจังหวะที่แบบโต๊ะทั่วไปครับคว่ำแหงนหงายเงี้ย
อืม อืม
คือไม้ขาวมันเขาไม่ได้มาตรฐาน
อืม
คือต้องเปลี่ยน แล้วในการเปลี่ยนไม่ใช่อยู่ดีจะซอยแล้วมามาติดเลยก็ไม่ได้นะครับต้องให้ได้ตรง
อืม
ไม้ขาวต้องตรงต้องได้ฉากต้องซอยให้ได้ต้องทำให้เป็นครับ
อืม
อ่า
ก็คือเรียกบอกคือต้องเปลี่ยนไม้ขาวไม้ขาวบางคนบอกไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน
เออ ใช่ครับ
ไม่ใช่ต้องเปลี่ยน
สำคัญด้วยครับ
อ่าได้อย่างเนี้ยนี่คือยาง Northern Rubber
อ่าใช่ครับ
ก็คือเป็นยางที่มาตรฐาน
ยางชิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ
ที่ดีที่สุดแล้ว
ครับผม
ชุดหนึ่งทั้งโต๊ะเท่าไหร่นะครับ
เราเราเฉพาะยางชิ่งไม่รวมค่าแรงราวๆแปดพันครับตอนนี้
อ๋อประมาณแปดพัน
เฉพาะยางชิ่งนะครับไม่รวมค่าแรง
มือหนึ่ง
มือหนึ่งใหม่
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันใช้งานได้นานมากเป็นสิบปีใช่ป่ะ
โอ้สิบปีได้เลยครับสิบกว่าปีก็ได้ครับครับผม
อื ม
ทนแนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับดีที่สุด
แล้วเห็นบอกว่าถ้าชิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยเปลี่ยนยางใหม่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะยึดเหรอเราก็บอกต้องแทงนวดก่อนจริงป่ะ
ก็ ใช่ครับถ้ายิ่งนวดยิ่งเล่นก็ยิ่งดีครับ
มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับยางติดใหม่บางทีมันยังไม่ซอฟต์เท่าไหร่ก็ยิ่งนวดยิ่งอะไรมันก็ยิ่ง เข้าที่เข้าทางครับ
อืม นี่ก็คือปกติเนี่ยเฉพาะเปลี่ยนยางชิ่งเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
โอ้ถ้ายิ่งชิ่งเหล็กด้วยไม่ขาวด้วยก็วันหนึ่งแหละครับเต็มเต็ม
เหรอ
ใช่ครับเพราะมันต้องมาเข้าชิ่งป่าหลุมหน้ายางสองฝั่งต้องเข้ากันหลุมทุกหลุมต้องได้เท่ากันมาตรฐานหมด
แต่บอกว่ามันไม่มีของปลอมใช่ไหมยางนอตเทิร์นอะไรพวกเนี้ย
อ่าทั้งที่ไม่มีครับถ้าแท้ก็แท้เลยแล้วก็มีตัวตัวตัวนูนข้างล่าง
มัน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 ไม่มีของปลอมหรอก
ใช่ครับไม่มีปลอม นี่ตัวนูนข้างล่าง
เน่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 มันมีมันมีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาไปทำงานก็คือไปกันสองคนพี่น้องเนี่ยครับ
ใช่ครับส่วนมากก็จะไปสองคน
เออน้องน้องไม่พูดเลย
ครับผม
เอ้ยหน้าเหมือนกันเปียบเลยนะ
ครับ
งานเยอะไหมครับ
ก็ทำเรื่อยๆครับผมพอได้ทำครับ
เอ๊ะถ่อมตัวด้วยแต่ข่าวว่าไม่ว่าง มีงานทุกวัน
แต่ก็ไม่ค่อยว่างงานใช่ครับ
วิ่งต่างจังหวัดด้วย
ไปครับส่งทั่วประเทศเลยครับ
อย่างนี้คือเขาเรียกว่าชิ่งเหล็กใช่ป่ะ
ชิ่งเหล็กแยกประกอบครับใช่ครับ
อืม
เปลี่ยนไม้ขาวใหม่แต่งชิ่งใหม่
โอ้แต่เฉพาะนี่ทำวันนี้มาทำเนี่ยชิ่ง
ครับ
แค่ถอดก็เห็นเมื่อวานก็มาถอดไปรอบนึง
ใช่ครับ
เพราะมันยุ่งยากเพราะว่ามันเป็นชิ่งเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องถอดเหล็กแล้วก็ไปทำที่โรงงานงานหยอกมาสมบูรณ์ดีครับพอไปไปซอยไม้ไปปรับไปติดที่โรงงาน
อ๋อถอดเอาชิ่งไปทำที่โรงงาน
ใช่ครับแล้ววันนี้ก็มาติดยางชิ่งที่หน้างานแล้วก็มาปาดหลุมหุ้มสักหลาดที่นี่ ครับ
แล้วอย่างขอบอย่างอะไรนี่คือ
ครับ
เรามาตรฐานก็คือเราก็ตกแต่ง
ใช่ครับเป็นเป็นแบบรุ่นใหม่ครับจะเสมอนี่พอดีก็คือลูก
เนี่ย
ลูกโดนก็คือ จะฟัดออก
อืม
สมัยก่อนจะจะเหลือแค่ครึ่งเดียวครับ คือจะโดนลูกจะโดนหัวลูกแล้วฟัดลงมาหมดเลย
ก็ ก็คือ ลงง่ายลงยากก็อยู่ที่การปาดยางด้วย
ตอนนี้ก็ ใช่ครับอยู่ที่ตรงนี้ด้วย
ก็คือเราตอนนี้คือมาตรฐานมันมาเป็นแบบนี้
มาตรฐาน ใช่ครับรุ่นใหม่ก็จะเป็นสไตล์นี้
และ สองพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านช่างท้าวเนี่ยใช่ไหมบี
ครับครับ
ซีที เนี่ย
ครับผม
ทำอะไรบ้าง ครอบครัว นอกจาก
ทำแต่โต๊ะสนุกอย่างเดียวเลยครับ
โต๊ะสนุกก็คือหมายถึงว่าทำสีตัวถังด้วยใช่ป่ะ
ทำ ใช่ครับ ทั้งโต๊ะมือหนึ่งมือสองทุกอย่างเลยครับเกี่ยวกับโต๊ะสนุกเกอร์
ปูสักหลาด ติดตั้ง
ครับ
มีทั้งแบบอะไรนะ
ซื้อขาย
โต๊ะใหม่โต๊ะ
เก่ามีหมดเลย
มือสองมีหมดมีทุกรุ่น
ใช่ครับมีทุกรุ่นทุกขนาดครับแล้วก็มีโต๊ะมือสองที่จำนวนมากที่โรงงานให้เลือก
อ๋อ
หลากหลายครับ
เหรอ ราคาอ่ะไหนลอง
ราคาก็
มีตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ถ้า สิบสอง ฟุตก็เริ่มต้นให้แนะนำให้เล่นหินชนวนนะครับ หินดีก็เริ่มต้นอยู่
อ่า
ห้าหมื่นห้าพัน ครับ ยัน สองแสน
อ๋อ
กว่าพวกนี้แล้วแต่อุปกรณ์เกะ
สองแสนกว่า
อยู่ที่รุ่นของโต๊ะไม้ของโต๊ะโต๊ะบริษัทอะไรเงี้ยครับอุปกรณ์เกรดไหนเงี้ยครับ
อืม อืมเดี๋ยวเจอทุกครั้งก็คือผมจะเจอสองคนพี่น้องนี้ นานๆจะได้เจอเขานะ
ครับ
ก็จะมาเจอที่ร้านพี่โอพอดี นี่ก็คาดว่าวันนี้ก็คงประกอบเสร็จเรียบร้อย
ครับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้เสร็จแล้ว
พี่โอก็จะได้ใช้งานอย่าลืมนะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะแปะนีโอเทปอีกการยึดอีกรอบหนึ่งแล้วกันยางหลุดด้วย
การยึดหมายถึงว่าแทงแล้วยึดเหรอ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราไม่แปะนีโอเทปใช่ไหมครับ
อืม
ลูกมาโดนเปอร์เซ็นต์ที่มันจะยึดเนี่ยสูงมากเราต้องซับก็คือใช้นีโอเทปเนี่ยครับมาแปะตรงหน้าหัวยางด้วยมันจะได้ไม่ไวจน
อ๋อ
มันจะไม่ยึดอะครับ
อ๋อ นี่มันเป็นเทคนิคใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าบางเจ้าไม่ไม่ใช่บางเจ้าหรอกส่วนมากโต๊ะที่มาจากจีนเนี่ย ยางเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้ยางนอร์ทเทิร์นใช่ไหมครับ
ผมจะเห็นเป็นสีแดง
ถ้าเขาจะ เขาจะแปะแค่หน้าบนอย่างเดียว
ๆเอาเหรอ
ใช่เพื่อเพื่อให้มันเด้งดี
อ๋อ
เพราะยางเขาสู้ยางพวกนี้ไม่ได้
อ๋อ แต่นี่เราต้องหุ้มหมดเลย
เราต้องหุ้มหมดเลยเพื่อยางเราดีอยู่แล้วแต่ไม่ให้มันยึด เพราะถ้าถ้าเราไม่แปะเนี่ยจะเด้งดีมากแต่ยึด
อืม
คือไวมากไวเกินนะครับ
อืม ก็คืออันนี้เป็นเทคนิค ซึ่งพวกช่างจะรู้กัน
รู้กันครับ
แต่ว่าไม่ได้ห่วงวิชา
ไม่ได้ห่วงครับ
ก็คือ
ครับช่างทุกคนก็เข้าใจกัน
อ่ะ แล้วตอนนี้ถ้าติดต่อติดต่อได้ที่ไหนวัดช่างท้าว
ก็
มีเบอร์โทรไหม
มีครับ
อ่ะ เบอร์โทร
เบอร์ศูนย์แปดเก้าครับเจ็ดเจ็ดห้าห้าเก้าหนึ่งศูนย์ครับ
ครับ อ่า สนับสนุนนะครับ
ยินดี
บ้านช่างท้าวฝีมือนี่
ครับครับผม
คน คนในวงการสนุกเกอร์รู้ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศ รับงานทั่วประเทศนะครับ
ครับรับงานครับ
นี่นะครับ แหม วันนี้ได้มาเห็น การทำงานของจริงนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ